สวัสดีค่ะ อยู่กับผักบุ้งและ
ใจแอนเจเอครับผม
วันนี้ผักบุ้งกับพี่แอนก็จะพามาเล่นเซิร์ฟมินิเกม
กัปตันอะไรสักอย่าง
โอเคเราไปเล่นกันเลยนะคะ อืม อันนี้เรามาเล่น part ที่สองนะคะ พวกอันนี้ก็เป็นพวกมินิเกมต่างๆนานาที่เล่นด้วยกันสองคน
ใช่
หนูไม่มาเลยอะ มีเขาไหม
มี
อ่ะไป ไปกันดีกว่า เฮ้ยนั่นมัน นั่นคืออะไร โหตกใจหมดเลยก็เหลือสองตัวเพื่อนมานี่ดี
อืม
เพื่อนไหนดี นี่เรดบูอันแรกอะ
อันอันอันสามอันสาม
อ่ะสามเออสามสาม ทีมบู
บู
เย่ ไปเร็ว เดี๋ยวขออยากได้ธนูขอชุดเกราะหนึ่งตัวแล้วกัน โอเค ไปกันเลย ไปบุกดีกว่าพี่แอน
อือฮึ
มายังเนี่ย
อืมแล้ว
นี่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 
ผักบุ้งคงไม่รู้อะไรนะผักบุ้งไปขุดเหล็กเถอะ จะได้คราฟของชุดเกราะดาบ กดรัวมาก นี่ขุดเหล็กขุดเหล็ก
แม่อยู่ไหนอะ
ขุดเหล็กอยู่
อยู่ทางไหนอ๋อ เราจะเดินทางนี้นะคะ มันดูปลอดภัย เราจะไม่เดินทางน้ำ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวพี่มีธนูอ่ะ
อ่ะ เวลสี่ไปทางไหน อืม พอละขุดแค่นี้พอเพื่อน ทำโต๊ะคราฟก่อน
เนี่ยเขามีให้แล้ว เขาวางไว้อยู่เห็นไหม
อ้าวทำชามเฉยทำทำไม
เอามากินข้าว ระหว่างระหว่างการต่อสู้
อืมจะทำเสื้อทำไมไม่มีเสื้ออยู่แล้ว
อัปเกรด อัปเกรดเสื้อ พูดอะไร พูดอะไรเสื้ออะไร
เสื้อทอง
โอ้โห
ไม่ได้เอามา
เอาเหล็กดีกว่า แล้วจริงอะทองคุณภาพดีกว่าทุกอย่าง เสียอย่างเดียว ไม่อึด แต่ทองก็มูลค่าต่ำกว่าเพชรหลายเท่า
โอเค พอละ ให้ไปไหนอ่ะ
บุกฐานเท่าไง โอ้โอ
ทำไมอ่ะ
ทีมเลดทีมเลด
มาแล้ว
เฮ้ย ธนู แต่ว่า นั่นไง
โดนเต็มตูด
บอกธนู ธนู
ด้วยโดนสองตูด
บุ้งโดนตีเหรอ
ใช่
ใครทำ
เขายิงธนูมาปักตูด
นายเก่งมาก
แต่วิ่งหารอดดิพี่แอนบัตที่รถเดินผ่าน
เอ้ย เหมือนมันเห็น เหมือนมันเห็น
ไม่เห็น
เหมือนมันเห็นน่ะ มันเห็น เฮ้ย มันเห็น
โอ้ชี
แต่มันไม่รู้มั้งนะ มันไม่รู้มั้ง มันไม่รู้มั้ง มันไม่รู้มั้ง
เย่มันตก
ตกเหรอ
น่าจะตก
ใครทำอ่ะ
พี่แอนกับหนูร่วมมือน่าจะพี่แอน
เฮ้ย ฮะ ตกเหรอ มันตก เฮ้ย มันตกจริง มันตาย มันไม่ตก มันตาย ตายเหรอ ไม่ตายดิ ไม่เห็นมีขึ้นบอกเลยว่าเขากลายไปโหวตวะ
นั่นไปดิ
แล้วขุดก่อนดิ ขุดก่อนถอย สายเนียน
พูดดังๆหน่อยได้ไหม ไม่ได้ยินเสียงพี่แล้วอะ
แล้วปฏิบัติการลับเขาเริ่มมีสายเนียน เฮ้ย หลบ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  นี่ เราจะเล่นแผนสายเนียนนะครับ
เราให้มันมาใกล้ๆใช่ป่ะ
เราจะเราจะเล่นทั้งหมดสามแผนบุก
เฮ้ยมันใส่ชุดเกราะทองคนนั้นอะ
เนียน ดูไหมเดี๋ยวขุดบล็อกเพื่อดู นี่สังเกตการณ์สังเกตการณ์
นี่นี่นี่ตรงนี้ใครมีธนูนะยิงเข้าไปได้เลย
พี่มี
มีลูกปะ
มี
ยิงนั่นเนี่ยยิงไปเลย
ฮึบ
ทางนี้เห็นชัดกว่า
ไหน เอาละลืมลืมโทษที
นี่ ทางที่ใหญ่จะยิงอะไรจะดูแค่นั้น
อัดกึ่งไม่แม่นนะ มันพี่ไม่ค่อยแม่น
ขอเด็กขอ อ้าวตกมันตกมันตกได้ไง
โอเค
เราจะอยู่ในนี้เราจะเนียนอยู่ในนี้ต่อ แท่นถอย
ใครก็ได้น่าจะทำบล็อกสังเกตการณ์ข้างบน ปึ๊บปึ๊บแบบให้ให้มันไม่เห็นนะปึ๊บ ปึ๊บจิ๊บอืม สังเกตการณ์ข้างบนครับสังเกตการณ์ปุ๊บ เฮ้ยเราเราตัดทางดีกว่าให้มันมาให้มันไม่ให้มันมา
เออเนาะ
ตัดทางไม่ให้มันไปฐานนู้นปึ๊บไป
เอ้าคุณแอน
ทำไม
ออกก่อน
แล้วกลับด้านล่างได้ โอเค
ออกก่อน
ออกแล้วออกแล้ว มุ้ยแสง
ออกอีก
ออกแล้ว
ออกอีก
จะบุกยังไงดีอะฐานอยู่ไหนเอ่ย เราจะฝากความหวังไว้ที่ใครได้เนี่ย
เนี่ยนี่ไงมาตัดทางข้างบนดิ มาตัดทางข้างบน เฮ้ย ถึงมา
วางวางวางบล็อกวางบล็อกวางบล็อก ให้มันมองไม่เห็นนะฮะ
มันขึ้นมาหาเราไม่ได้
ขึ้นได้แล้วก็ตายครับอยู่ไว้ นี่เราทำอย่างนี้ด้วยกันตกกันตกกันมันตีเราตก โอเคอะได้
นี่เหลือรูไว้รูหนึ่ง
ใช่นี่เราเราจะทำข้างบนด้วยไม่ต้องเหลืออันนี้อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องปิดไว้ปิดไป พี่จะต่อขึ้นไปเฮ้ยเออตรงนี้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้มันติดอะไร
ติดหัว
เดี๋ยวก่อนขุดก่อน
ขุดให้ขุดให้
โอเคโอเค
อ่ะขุดไม่ได้
ขุดอะไรอันนี้นะ
เออขุดไม่ได้
เนี่ยเหรอ ขุดได้
เหรอ
เออ ช่างมันอ่ะตรงนี้แหละอ่ะเอาให้ปีนขึ้นมา ชึบนี่สังเกตการณ์ สังเกตการณ์นี้สังเกตการณ์นะการสังเกตการณ์ โอเคมุ่งสังเกตการณ์ข้างล่างเลย มียังไงบอกด้วยนะ อ๋อ เอฟ บี ไอ เอ็น เฮ้ยมันเกือบเห็นชื่อลืมกดชิปผมไม่กดชิปอ่ะ เฮ้ยไม่กดชิปกดยัง
กันแล้ว
มันมาปะวะไม่มาไม่มามันไม่รู้ไม่รู้ เมื่อกี้เหมือนมันรู้นะมันรู้นะมันรู้นะ เฮ้ยมันจะมาแล้วมั้งอะ มันจะมา มันจะมา อืม เองเหลือน้อย น้อยมันมันมันไม่รู้มันไม่รู้ อ่าไปเนี่ยไปเนี่ย ผักบุ้งอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
ทำอะไร
แอนอย่าเบาดิพี่แอนเบาหนูทำให้หนูรู้
อ๋อ อ๋อ <laughs>
อย่างเงียบดิ
เออขุดสักบล็อกก็ได้ให้สังเกตการณ์มันหน่อย โอเคมุ่งมาสังเกตการณ์ให้ดีนะบอกบอกพี่ด้วยนะเกิดอะไรขึ้นอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนอยู่ข้างบน
สลับไวเลยเพื่อน โอเคโอเค ทีมเรา
มันหันหลังเข้าหาเรา
ฮะ
มันหันหน้าเข้ามาหาเราแล้ว
โอเค ออกออกออกลงก่อน จะดูให้ไหม
เราเนียนมากอะ
มายังมายังมายัง เฮ้ยมันมีกี่คนวะเนี่ยเดี๋ยวสังเกตคนก่อน เฮ้ยมันมีคนเดียว บุกเลยปะล่ะ
เล่นบุกเลยเถอะไม่บุกอะรอมันมาใกล้ๆค่อยตี
พี่ก็ไม่เดี๋ยวพี่ตาย เอาธนูยิงไหม
เลอพี่มีธนูอะพี่จะถามหนูทำไมเรา
ไม่มั่นใจตอนแรก
ทำไมพี่เบาวะพูดดังๆอะเดท่านผู้ชมเขาไม่ได้ยิน
อ๋อ มัน มันลุ้น มันลุ้น ระหว่างนั้น
เขากำลังขุดโห
อยู่ในการลุ้นแห่งชาติ ไม่ ไม่ลุ้น ไม่ลุ้นแล้วเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ลบลบลบ
ยังไม่ใช่แสนเนียนนะเอ้ย มันรู้ มันเห็นแล้ว มันเห็น มัน มันรู้ มันเห็น มันรู้ มันเห็น
มันเห็นแล้วเหรอ
ยังยังแล้วพี่
แม่อยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่เปิดเผยตัวตน ยังไม่เปิดเผยตัวตน
แม่อยู่ข้างใน
เดี๋ยวเปิดแน่นอนจังหวะนี้ ฮะ
อ๋ออยู่นี่
พี่จะบุกเลยไหมมันมีคนเดียวนะ สังเกตดีๆมันไปทางอื่นหมดแล้ว เอาไว้เอาไว้บุกไหมบุกไหม
ไม่บุก
แล้วเราค่อยแอบต่อ แอบตรง แอบตรงเหล็กอะขโมยเหล็กด้วย เอาปะ
พี่แอนอย่าเพิ่งดิ
โอ้ชิด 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 ไปไม่ได้เฮ้ย กลับไม่ได้เฮ้ย โอ้ชิด อือหือ
ต้นหน้าไปไม่ได้อะมันติดหัว
โอเค อะไรอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือโคตรเนียน อืม มันไม่รู้หรอว่าเรายิงว่าเรามีธนู มันก็น่าจะเอะใจนะว่าเราแบบ เฮ้ย มีคนมาบุกหรือเปล่า อันนี้ไม่
เออไม่ไม่มีความสนใจเลยเลยทั้งสิ้น โอ้ย
สงสัยเขาสร้างบ้านอยู่
นั่นเลย ของเราสร้างฐานอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโต๊ะค้าปะอ๋อมีมีมี บล็อกจะหมดแล้วค่ะ
พี่จะเนียนเข้าไปนะ พี่จะเนียนเนียนเนียน เนียนด้วยวะ เฮ้ย มันก็สร้างฐาน บุ้งช่วยพี่ด้วยนะ
ทำไม
รู้สึกมันจะมา มาไหมมาไหมเสียงเสียงครับเสียงดู บุ้งมันแอบดูเราอยู่บุ้งรู้ไหม
จริงเหรอ
เออ มันมันก็ทำฐานสังเกตการณ์แบบเราอะ พี่บุ้งพี่บุกได้แล้วพี่บุกได้แล้ว พี่จะพี่จะไปเอาของนะ อืม
เอาของที่ไหนอ่ะ
เนี่ยพี่กำลังไปอยู่มาบุ้งอยู่นั่นแหละสังเกตการณ์มันอยู่ยังไง มาไง พี่กำลังเข้าไปแล้วนะ ได้ยินเสียงพี่ไหม
ได้ยิน
โอเค อืม เดี๋ยวคอเคส มันมันคอเคส คอ บุ้งสังเกตการณ์ให้พี่ด้วย ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันลงไปทางที่มีน้ำแข็งที่คนขอมา
คนต่อมา คืออะไรว่าคนต่อมาไม่เข้าใจ
มันอยู่ตรงบันไดของมันน่ะ มันลงมาแล้ว
มันเห็นพี่ไหม
ที่อยู่ไหนไม่รู้เลย
เหรอ
ถ้ามันมาทางนี้หนูต้องรีบปิดเลยนะ
ใช่ ดูแลตัวเองด้วยนะ ได้บล็อกแล้ว หามาปล้นบล็อกอย่างโหด
มายังกลับมาดิ
กำลังกลับเนี่ย เอาสามกอง แบ่งบุ้งด้วย เผื่อพี่ไม่รอด
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ช่างมัน มันไม่สามารถเข้ามาแถวนี้ได้ เดี๋ยวพี่ดูชื่อให้ พี่พี่เสียวอะพี่เสียวมันเห็นอะ แล้วพี่ลงไปไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยขุดนี่ดีกว่า ขุดตรงนี้แป๊บเดียวก็เดี๋ยวไปได้
เฮ้ยเฮ้ยมันลงมาแล้วหืมปิดค่ะ
ปึ๊บ มาตรงไหน
ลงลงมาเลยมันมองซ้ายมองขวา
เหรอ
ใช่
มันรู้ไหม
ไม่รู้
ถามจริงแต่พี่อยากรู้อย่างนะ
มันกำลังสร้าง
สร้างอะไร
สร้างฐานใหม่มั้ง เพื่อนมันมา
อยู่ไหนอะ เพื่อนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ วี ไอ พี ด้วย อยู่ใกล้ด้วยโอ้ชี
มัน น่าจะเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
เห็นใคร
เห็นหนูไง
ในใจ
ไม่มั่นใจเลย
กดชิปยัง
กดผิดแล้ว
บอกชื่อยัง
บอกแล้ว
มันมายัง
มันไม่น่าจะเห็นหนู
พี่กำลังเดินกลับไปเป็นเนียน
มันอยู่ในฐานมัน เพื่อนมันมาสามคน เอ้ย เพื่อนมันมาสองคน
แล้วมันเห็นพี่ไหม
เป็นสามคน
เนี่ย
หนูไม่รู้พี่อยู่ไหน
อยู่ตรงที่มันเห็นอ่ะเอ้ยมันบล็อกชื่อมันแล้วว่ะ อู้ชีตโอ้ no
วิ่งสิคะวิ่ง
วิ่งมันก็เห็นชื่อก็ตีตายเอง เฮ้ยมันบุกไปฐานเราคนนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบล็อกชื่อคนนึง บล็อกชื่อเหรอบล็อกชื่อเหรอเฮ้ยมันอยู่ในฐานแล้ววะ
เอามันตก
ใครตก
มันวิ่งตก
ใครตก
สีแดง งงมาก
อุ้ยอะ เดี๋ยวเขาบุ้งมันมีคนเดียวหรือมันมีสองคนตอนเนี้ย
ตอนนี้ นับเพื่อนมันที่บุ้งเห็นนะ สองคน
เพื่อนมันนะ
อีกสองคนตาย
มันอยู่คนเดียวใช่ไหม
มันอยู่สองคน
ไหนว่าอยู่ตรงไหนคนนึงอะ
ดูในฐานข้างหลัง หนูขุดบล็อกรอแล้ว
ดูด้วยมีใครตามมาไหม
เหลือหนึ่งคนไม่มีแล้ว
เฮ้ยพี่เนียนนังวะเนียนนะพี่อะ
เนียนเกินนั่นมันออกมา
มันเห็นมันเห็นไหมมันเห็นไหม
มันเห็นเพื่อนเรา พี่แอนจังหวะนี้แหละวิ่งเลยเฮ้ยไม่อยากพึ่ง
คุณบอกมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
วิ่งเลย
ไม่ต้องวิ่งเลยไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งมันอยู่ที่ฐานมันเลย
เราเราจะบล็อกเราจะบล็อกชื่อเราเดินกลับมาเนียนๆเพราะเดี๋ยวมันรู้ว่าเรา
พี่แอนไม่เดินเลยอะ
ฮะ
แอนไม่ยอมเดินเลย
อยู่นี่
แล้ว แขนสั่น แขนสั่นมาก
แล้วทำไมพี่บักอยู่นู่นวะพี่อยู่นี่ ใครเขาปิดเนี่ยเขาบุ้งเหรอ
เออ
ปิดทำไม
แล้วมา พี่ขุดทำไมอะ
จะไปเอานี่ไปวางอะดิ ให้มันไม่รู้ มันรู้ว่าเรามา บอกชื่อเดินกลับเว้ย <gasps> เฮ้ยเราเราจะชนะหรือยังเพราะว่าเราอันสุดท้ายแล้วนี่
พี่แอนหนูไม่เห็นพี่แอน
อ๋อ ฮะ
หนูไม่เห็นพี่แอนอะ
เอาแล้วงานแล้วงานแล้ว
อ้าวอ้าวบักแล้วบักแล้ว
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ โอ้ นี่ดูดูดูนี่ปักโชว์ปักโชว์มียังสีเขียวอะ ถ้ามีสีเขียวแล้วพี่จะโมโหมากเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
อุตส่าห์เนียนไปอย่างดี
อะไรนะ
อุตส่าห์เนียนไปอย่างดีแต่ผลกลับมาคือแพ้ แต่บุ้งบุ้งบุ้งโกรธไหม ไอ้ยะไอ้ยะมีไหม <gasps> บุ้ง
ฮะ
ทีมาชนะแล้วแหละ มันมีสีม่วงและเราก็จะเติมสีเขียว
เย
เย้้ แพ้ปฏิบัติการสำเร็จ ลุล่วงได้ดีลุดีได้ล่วง
เย้
เอ้แท็กสแลน
จะเล่นต่อหรือเปล่า
อยู่ต่อเนี่ยอีกสักเกมหนึ่งแล้วพอเลย แคสอีกทีตอนสายๆ
นี่สายแล้วค่ะ
ใช่สายแล้ว
จะเที่ยงแล้วค่ะ
นั่นแหละ แคสอีกทีตอนบ่ายๆก็ได้บักบ่ายสาม
เดือนที่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้านะเผื่อไม่ได้เผื่อไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน
เออต้องรอ
นี่มันจะเป็นทีมมันเท่ากันจัง
นั่นดิ
กดแล้วเผื่อได้อยู่ทีมเดียวกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันได้อยู่คนละสีแน่นอน
ลองให้มันให้สักคนได้เจ็ดดิ
เออเอ้ยต้องให้สักคนหนึ่งได้แปดดิ
อืม
สักทีมหนึ่งต้องได้แปดให้ได้ ทำไงดี
มาสิมามาจ่อยกันจ่อยกัน
หนูมองไม่เห็นพี่แอนน่ะ พี่แอนอยู่ไหนอะ
เหมือนใครอีกแล้วเหรอ
ไหนพี่แอนอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างบุ้งอ่ะ
นี่เหรอ แต่หนูไม่เห็นจริงๆ
ไม่ใช่ไม่เห็นว่า โอ
เอาแค่นี้พอก่อนได้ไหม
โอเค
เอาแค่นี้แฟนมาอยู่ตรงนี้ มาหนูอยู่ตรงนี้พี่มองได้หนูแต่หนูมองหนูไม่มองหน้าพี่นะหนูมองพี่ไม่เห็นจริงๆ
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะคะผมบุ้งกับพี่เอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งข้างๆ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตาม